สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและมาชมบรรยากาศกันนะครับ แจ้งมาอยู่นะครับนี่มันหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เอามื้อนี้นะครับ มื้อนี้เวียดนามซื้อหลายมันเมาลำพุ่นนะน้องครับ เวียดนามไล่เขาข้อกันนะครับซื้อนะห่างน้ำซื้อหลายนะมื้อนี้นะครับ เอาแม่ม่าน นะครับ สูง137บวกนะแม่ม่านครับ
แม่ม่านจ้ะ
ใกล้สิออกมัน
ท้อง 8 เดือน
ครับท้อง8 เดือนนะครับสูง
37
137นะครับ ท้ายสวยนะครับอ่างดีนะครับ เล็บงามนะครับหางเสมอเข่านะครับ ข้อดีหลังดีนะครับ เปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
37,000 บาท
37,000หาเรียมเขาบ่ได้ครับ
ส่งฟรี100 โลค่ะ
นับส่งฟรี100 โลนะครับ นะครับ ส่งฟรี100 กิโล ครับ ครับแม่ม่าน8 เดือนนะครับเบิ่งเยี่ยมดีนะครับ137
ปัญหาเราแหมมันเป็นเบิดกันอยู่นี่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099
157
157
4941
4941พี่น้องหนูนางฟาร์มพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับ เรียบงามแข้งขาดีอยู่นะครับ เมื่อนี้ คุณบุญได้ว่าเวียดนามห่างน้ำซื้อหลายเนาะ <laughs> เด็กหน่อยๆเป็นต่อราคาเนาะ เด็กหน่อยๆเด็กหน่อยสาวหน่อย สาวหน่อยไล่เลยจังหวัดครับตัวผู้ครับ
ครับผม
พอพันเหรอ พอพันหน่อยๆนะคุณก็จะไม่เอาเหลี่ยมดีเด้นะครับ สวงดีนะครับ สวงดีเล็บงามนะครับ มีอ่างหน่อยๆนะครับข้อดีนะครับข้อดีครับเหมือนไข่กันนะ เอาไข่ไงไข่สองหน่วยอยู่ครับไข่ดีอยู่ เอาไข่ไงไข่สองหน่วยทั้งสองตัวแหละไข่ดีนะครับ ครับได้เลยจักบาทนะครับ
เปิดไป15ครับ
15,000พี่น้องครับนะครับเอาพี่น้องครับ เอาไปรุ่นมั้งนะครับสำหรับ อนาคตนะครับ ผู้ใดอยากเปลี่ยนพ่อพันธุ์พวกนี้หน้าเขาสวยๆนะเอาไปเลี้ยงไว้นะไปเปลี่ยนพ่อพันธุ์ นะครับหน้าเขามันสวย 15,000นะครับสวงดีนะครับหลังใหญ่นะครับ ต่อราคากัน ครับขวัญจับดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084ครับ
084
786
786
8513
8513นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะผมเอารอได้คนนี้
รถจอดอยู่ห่างกันเด้อ
ครับรออยู่ครับ ครับห่างเวียด ต่ออยู่นะครับ
เท่าไหร่ สาวชี900ก็บ่ขาย
<laughs> เออ เออ 3-4-900ขาย <laughs> ครับ ห่าง ห่างเวียดนามต่อย <laughs> ต่อยครับ อ่ะ มื้อนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับ ขายครับนะครับ เวียดนามประมาณ 50 คนนะครับวันนี้นะครับ อ่านปามต่อราคากัน
ไปหน่อยก็บ่ขายอยู่บอกเล่าบอกเข้าไป
ครับ ผู้คนพูดทางผลเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่แอดมินภาพยางรอถามเลยนะ ไฟแคระไฟแคระ เห็นหุ่มเมื่อสนามมาหุ่ม <laughs> หาตัวควายพอ เหมือนหุ่มควายแขะ หุ่มควายแขะกันนะ
ขายไปแล้วคนขายพืชเฮ็ดนั่นน่ะ
ไป แม่ใหญ่ติดหมู่หลาย ถ่ายมันใหญ่นี่ถ่ายโครงสร้างใหญ่นี่
ขายเลย ขายบ่ ขายบ่ที่
เนาะ3,000 4,000
เดี๋ยว4,000
หางเวียด ครับหางเวียดต้องต่อยมัน
ซื้อรถ4,000ตกปันนี่ ว่าบ่ต่อดีด้วยเลย ต่อดีดอก4,000ลูกมันก็มีไม่ขายกินหรอก ขายทั้งเมียทั้งลูกไปกันไป ทั้งเมียทั้งลูกสาม
เดี๋ยวหางเวียด ได้กันมัน ได้กัน 4,000แม่ลูก เศร้า ก็ได้
บ่ครับมันก็สิตายแม่มันโง่ครับ
ลูกมันหายากกว่าครับลูกมัน
แม่ลูก34ครับ
ลบเว้ย8,000 นะเว้ย
เอา พ่อพันธุ์ใหญ่เลย
ใช่เบิ่มพันละ
ลูกชายเบิ้มนะครับลูกชายเบิ้ม
150
150เบิ่งนะไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยนะครับไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยนะครับ
4,000ผมก็ลดมาให้เต็มที่
ลูกชายเบิ้มนะครับ เปิดราคาหลายไปไหนนะครับ
เปิดไป65,000ครับ
65,000เป็นไงเอาพ่อพันธุ์นะครับ ส่วงแคบดีหนารอนะครับ หน้าเขาใหญ่หนารอนะครับขวัญจับดีนะขวัญสองทางมีนะครับ
อันแท้
อัตลักษณ์ชัดเจนมัน ฟันแท้หนึ่งคู่ผสมได้แล้วนะครับ
ครับผสมได้แล้ว
ผสมได้แล้วพี่น้องนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับแขวคู่นะครับอายุ
เปิดไป65,000
65,000นั่นนะ
ลูกมันเอา6,000
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
093
093
925
925
1736
1736นั่นสนใจโทรมาสอบถาม ห่างเวียด ห่างเวียดก็สนใจนะครับ ครับ ห่างเวียดก็ซื้อเป็นควายเนื้อนะครับ เอา วันนี้รอนะครับ นะครับ หาง เลื่อยเขาหน่อยนึงนะครับ ถ่ายเต็มดีนะครับไข่ใหญ่ไข่รอนะครับหนารอนะครับ นะครับ เอาพอพัน เอาไปไว้เลี้ยงไว้รับจ้างได้นะครับ150บวกนะครับ ถ่ายสูง150บวกนะครับ
ตัวนี้ม่านขาวบุ
เอา
นี่มันงาม
ครับ
3,000เขาจะเอาตัวนี้
วันนี้นะครับ
มัน
ควายพอเตะ
ตาหลังมันเลยลงมาแล้วตัวนี้น่ะตัวแต่เขาแต่พระท่านในตัว
เอา ต่อราคากันอยู่
หลายเทื่อแล้ว สิยองกันอะไรเจนี่มาเอาพ่อ เอาอยู่วะ
เออ
สิรถให้
อืม
เอาแต่สิไปเจ็บไปเดีย ลูกมันตัวแม่ขายแล้ว14,000มาหัน
นะ
เออ
เหลือแม่ม่าน
ม่านบักไงหนึ่งนี่3 เดือน 4 เดือน
นะครับ โค้งเขาสวย
ประกันม่านได้ตรวจให้เราได้นี่
เขาทรงโบราณนะ
เวลาบ่ดอกรับประกัน
เขาทรงโบราณนะครับ
พอจะแต่ขาถือ เนาะเนาะ
ครับ
เออเบอร์ก็ 086
ครับ ครับ
257 8413เบอร์พอจะแตะ
ครับ ครับเนี่ยของพ่อแตะควายถูก
เออพอจะแตะควายถือจริง
ครับ ครับ
ทำมึงทำอะไรหรอก2,000หัวดูดอก
ประมาณนะครับสูงร้อยแม่นั่นสิ135แต่104ได้มันอันนี้130บวกนะครับ104นะครับ เอา แม่มัน
กรุงเทพมึงดู30ถ้าจะว่า38ต้องพอจะแต่จะบ่40ละไอ้เขา
ครับ
มันเหมือนกล้วยงามเลยพอตัวเบิ่งหนา
จากนี้มันถ่ายมันตี
บ่มีจมูกบ่มีหยังเลย
เอาแม่นั่นจักบาทคุณพ่อ
37 38เรามากับบ้านเรา
อืม
โอ้สารประเทศเรามาทางสั้น
เอา
เราก็บ้านน้อยไปตัวนู้นสีเอานี่นะต้องของไว้
36
ท้องรับประกันมาน
เอาครับ
ให้ราคาเนี่ยก็บ่ถึงเขา
เป็น
มันที่ตัวนี้ว่าตัวนี้ใหญ่กว่า
เอา
โอ้ยบ่เอาจักเทีย บ่เอาได้ม่วน
เอา
กันมาก
กันม่าน
พ่อแย่ไปเลี้ยงในค่อยงาม
เอา
รอด43,000
43,000ครับแม่นี่เจ้าบาทเนี่ยครับ
35,000
35,000แม่นั่นเจ้าบาทครับ
แม่น่ะ33,000
33,000
ตัวตักเทีย
อันนี้นะครับ33,000 35,000เนี่ยผู้ใหญ่นะโค้งสางใหญ่นะ แต่104เลย ทองเราไปซื้อนะครับในห่างเวียดว่าบ่ซื้อควายทอง
ว่า
ว่า เพิ่นซื้อไปเป็นควายเนื้อนะครับ